ไม่รู้อยู่กับแมงมุมยักษ์นานแรมปี หนุ่มออสเตรเลียตกใจสุดขีดเมื่อพบกับรูมเมทที่เป็นแมงมุมยักษ์ที่แอบเข้ามาอยู่ด้วยกับเขานาน ห้า ปี แจ็คเกรย์ชายหนุ่มเจ้าของห้องสยองขวัญแห่งนี้ได้โพสต์รูปแมงมุมเพื่อนซี้ที่เขาพบเจอในห้องตัวเองลงโซเชียลมีเดียที่น่าขนลุกไปมากกว่านั้น คือเขาอาศัยอยู่ในห้องนี้ พร้อมกับต้องดูเจ้ารูมเมทแปดขาตัวนี้ที่เติบโตไปพร้อมๆกันเป็นเวลานานนับปี โดยเขาได้แชร์รูปนี้ลงในกลุ่มคนรักแมงมุมแห่งออสเตรเลีย พร้อมกับแคปชั่นฮาๆว่า ดูแม่สาวน้อยตัวเขื่องนี่สิ ผมดูน้องเติบโตมาเป็นเวลานานนับปีแล้วซึ่งภายหลังจากการเผยแพร่โพสต์ออกไป ปรากฏว่าชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม บ้างแสดงความขนหัวลุก บ้างแซวว่าที่นี่คือออสเตรเลีย เพราะที่ออสเตรเลียจะอุดมไปด้วยสัตว์ดุร้ายและมีพิษอยู่ และที่ฮือฮาไปมากกว่านั้นคือ หนึ่งในชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น คือเฮนรี่คาวิล นักแสดงหนุ่มผู้โด่งดังไปทั่วโลกจากบทบาทซูเปอร์แมนใน The Man of Steel และบทบาทนักล่าปีศาจจากซีรีส์ The Witcher ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงโพสต์ดังกล่าวอีกด้วย